สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพามาชมที่ดินพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ ที่พามาชมวันนี้ไม่ได้ขายนะ ไม่ได้ขาย แต่เราจะให้เช่านั่นเองนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะคะ ไม่มีงบประมาณสูงหรือว่าไม่อยากซื้อจะได้ไม่ต้องเป็นภาระอยากจะเช่าอยู่ที่นี่ตอบโจทย์ให้นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินที่โอจะพาชมวันนี้มีเนื้อที่2ไร่พร้อมกับบ้านหลังใหญ่ๆอีกหนึ่งหลังนะคะ มี2ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีแอร์2ตัว มีน้ำอุ่นให้ มี2ห้องน้ำและมีครัวที่ใหญ่มากด้วยนะคะ ทั้งหมดที่โอพูดมานะคะ ทางเจ้าของนั้นต้องการให้เช่าเพียงแค่ในราคาเดือนละ 3,500 บาทเท่านั้นเองนะ บอกเลยว่าถูกมากๆเลยค่ะ ถูกที่สุดเลยนะคะสำหรับรีสอร์ทที่จะให้เช่าราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะ ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้เมืองมากๆนะคะ เดินทางสะดวกสบาย ไฟฟ้าประปาแสงสว่างเนี่ยเข้าถึงหมดแล้ว และที่สำคัญมีเพื่อนบ้านล้อมรอบหมดเลยนะ บ้านหลังนี้นะคะ อากาศดีมากๆ บรรยากาศดีที่สุดในแถวนี้เลยก็ว่าได้ ตรงนี้นะคะที่โอยืนอยู่เนี่ยคืออยู่บนเชิงเขา แล้วก็ล้อมรอบเนี่ยต้นไม้เยอะมาก อากาศดีเงียบสงบนะ ท่านใดอยากจะอยู่แบบว่าระยะยาวๆ จะเช่าทิ้งไว้นะคะ เอาไว้เป็นบ้านพักสำรอง หรือว่าเอาไว้เป็นบ้านพักผ่อนตากอากาศ ตรงนี้ได้เลยเจ้าของปล่อยให้เช่าระยะยาวได้นะคะ ราคานะคะ เพียงแค่เดือนละ 3,500 บาท คือซื้อความสุขซื้อความสบายมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะอ่ะมาตอนนี้นะคะเดินเข้ามาอยู่หน้าสวนเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้มีประตูรั้วพร้อมเปิดปิดมีความปลอดภัยสูง ไม่มีขโมยกระโจนนะที่นี่ และอีกอย่างหนึ่งนะ ตรงนี้จริงๆแล้วมีคนเช่าตลอดนะ คนเช่าเก่าเนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ เพราะว่าคนเช่าเก่าเนี่ยเขาต้องไปทำงานจังหวัดอื่น ก็เลยย้ายออกไป จริงๆก็เช่าอยู่มานานแล้วแหละ ตอนนี้คือไม่มีใครเช่าก็เลยทำรีวิวหาคนเช่าใหม่ให้เจ้าของนั่นเองนะคะ ลักษณะภายในนะคะก็จะเป็นสวนเห็นไหม เป็นสวนทั้งหมดเลยตรงนี้นะคะ มีบ่อน้ำให้เราตกปลาได้ด้วยนะคะ ระบบน้ำไฟทุกอย่างพร้อมหมด และรวมถึงนะคะ มีต้นไม้มากมายนะ ผลผลิตก็มีแล้วไม่ว่าจะเป็นต้นขนุนมะยงชิดแล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายหลายต้นเดี๋ยวพาไปชมไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะพร้อมจะพาทุกท่านชมแล้วก่อนอื่นให้ชมบริเวณรอบๆของตัวบ้านก่อน นี่เลย รอบๆเป็นแบบว่าคล้ายๆ แบบเป็นต้นไม้เยอะๆนะคะ เจ้าของเนี่ยมีที่เยอะตรงนี้นะคะถัดเข้าไปอีกมีประมาณ9ไร่ ซึ่งไม่ได้ทำรั้วนะคะ เป็นของเจ้าของเดียวกันหมดเลย ก็เลยปล่อยเป็นพื้นที่แบบว่ากว้างใหญ่มากนะ ตรงนี้ใครที่มาเช่าเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ ราคาแค่เดือนละ 3,500 บาทนะ จ่ายมัดจำล่วงหน้าอีก1เดือนนะจ่ายเพียง 7,000 บาทก็เข้าอยู่ได้เลย มีโรงจอดรถมีห้องเก็บของให้จอดรถได้2คันนี่ แล้วก็มีบ้าน1หลังอยู่ตรงนี้ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยทำให้แบบใหญ่โตมโหฬารเบ้อเริ่มบะร่ำเลยนะคะ สไตล์แบบสไตล์ตามเจ้าของนี่เลย ระบบน้ำไฟพร้อมหมดนะคะ อันนี้เป็นประตูรั้ว ปิดประตูล็อกประตูได้นี่เลยค่ะ เจ้าของก็อยู่แถวนี้นะคะ ถัดไปมีบ้านอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะ มีอะไรก็ฝากฝังไว้ที่เจ้าของได้นะ อ่ะตอนนี้โอให้ชมก่อน อันนี้คือบ้านหลังใหญ่เลยนะ ที่เจ้าของมาให้เช่า เจ้าของสร้างไว้แบบสถาปนิก ตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่เลย ใหญ่มากนี่ ห้องโถงใหญ่ๆกว้างๆเลยนะ คือสามารถบรรจุคนได้เยอะเลยแหละ คือเข้ามานอนได้หลายสิบคนเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือห้องนอน ห้องนอนเนี่ยทำไว้สไตล์รีสอร์ทเลย ข้างในมีห้องน้ำส่วนตัว มีแอร์ มีน้ำอุ่นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่บริเวณรอบ สามารถเดินรอบได้เลย ปูกระเบื้องหมดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะคะหนึ่งห้องครัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง พร้อมแอร์นะคะ แล้วก็มีห้องครัวใหญ่ด้านหลังออกไปได้อีก อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะโอ้ให้ชมตรงนี้ก่อน นี่ต้นไม้เยอะมากนะคะ ไม้ป่าไม้ดอกเต็มไปหมดเลย นี่ต้นไม้ทั้งหมดเลย นี่เป็นต้นขนุน นี่เห็นไหม ขนุนนั้นลูกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ใครมาเช่าอยู่นะคะ เก็บกินได้เลย โอเคนี่ มีบ่อน้ำนะคะ ข้างๆหนึ่งบ่อ ก็ว่างๆก็มาตกปลาเล่นๆได้นะคะ นี่อากาศดีเห็นไหม มีนกมาร้องเพลงให้ฟังด้วย นี่ขนุนเต็มต้นเลยตอนนี้ พร้อมเก็บกินเหมือนกันนะคะ นี่ มีห้องครัวนะคะ คือเราเดินแยกได้ แยกออกมาจากข้างนอก เดินเข้าตรงนี้ก็ได้ เป็นห้องครัวใหญ่มากเลย โอเค เดี๋ยวพาไปชม เริ่มจากห้องนอนก่อน เพราะว่าทำแยกไว้หมดเลยนะคะ เข้าห้องใครห้องมันได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าด้วยกัน พร้อมกันหลังเดียว แล้วค่อยเข้าแยกเข้าห้องไม่ใช่ ทำแยกไว้หมดเลยนะคะ ภายนอกตัวบ้านนะคะ ปูกระเบื้อง นี่ ระบบน้ำทิ้ง เวลาฝนตก ครบเครื่องมีโต๊ะนั่งเล่นชิลๆตรงนี้นะคะ ก็มีให้ มีม้านั่ง นี่ ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เข้าห้องนอน เดี๋ยวพาไปก่อน พาไปดูในห้องนอนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ห้องนอนตกแต่งด้วยหินธรรมชาติสวยงาม มีประตู2ชั้นนะ เป็นประตูไม้หนึ่งนี่ แล้วก็มีประตูเหล็กดัด พื้นห้องปูกระเบื้องสีฟ้าสวยงาม ฝ้านะคะ ตกแต่งสวยงามทำเหมือนรีสอร์ททุกอย่างเลยนะคะ มีผ้าม่าน มีเตียงนอน มีที่นอนครบเลย ใครที่จะมาเช่าอยู่ตรงนี้นะ บอกได้คำเดียวว่าคุ้มมากนะคะ โอ้ให้ชมแบบละเอียดก่อนนะ จะได้ตัดสินใจจองได้เลยนะ อ่ะพอเราเดินมานะคะ จากห้องนอนเนี่ยสามารถเดินออกไปข้างนอกได้ เป็น สวนด้านนอกเดี๋ยวจะพาชมจากห้องโถงใหญ่เลยกัน ตรงนี้ไม่ออกแล้ว มีเหล็กดัด ตรงนี้เป็นห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำปูกระเบื้องสวยงามนะคะ เห็นไหม มีที่อาบน้ำชักโครกทั่วไปนะคะ ล้างมือได้หมดเลย อ่ะส่วนตรงนี้เรากลับมาที่ห้องนอนนะคะ นี่เลย ห้องนอนมีแอร์นะคะ เหล็กดัดรอบห้องมีประตูหน้าต่างครบนะคะ อันนี้1ห้อง แถมทีวีให้1เครื่องเอาไว้ดูเล่นๆนะคะ หลายคนคงทึ่งนะคะ เห็นทีวีโอ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องโถงใหญ่กัน จากตรงนี้นะคะ ออกไปก็เป็นห้องโถงใหญ่ คือสไตล์บ้านเนี่ยทำไว้เหมือนแบบอยู่กันได้หลายๆครอบครัว แต่ว่าไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันก็ได้ อะไรประมาณนั้นเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้าน นี่ก็มีประตูเข้าออกอีกทางหนึ่งนะ คือไม่รู้ว่าทำอะไรเยอะแยะประตูเยอะไปหมดเลย เจ้าของอาจจะแบบว่าคิดไว้ว่าอาจจะแบ่งกั้นห้องอะไรเงี้ย คือออกได้ต่างคนต่างออกอะไรอย่างงี้ อันนี้คือจะเข้าห้องโถงใหญ่แล้วนี่เลย มีประตูเหล็กดัดพร้อมนะคะ ห้องโถงใหญ่พอเราเข้ามาเนี่ยดูดีองอานมากเลยดูสิ นี่ ฝ้าเพดานนะทำดีมากเลยอะดูสิ ทำสวยมากทำหมดไปหลายตังค์ด้วยเจ้าของบอก ทำบ้านไว้สไตล์แบบว่าผสมผสานสมัยก่อนกับสมัยใหม่นะคะ รวมๆกันอยู่ นี่ เห็นไหม อันนี้คือห้องโถงใหญ่ตรงนี้ก็รวมให้ด้วยนะ 3,500 บาท ไอ้แค่ห้องนี้ห้องเดียวก็คุ้มแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า นี่ พอเราเดินออกจากห้องโถงใหญ่นะ ไปสวนได้ แต่ก่อนไปโอ้ให้ชมก่อน นี่ อันนี้เป็นโถงใหญ่เลยนะ เจ้าของกั้นด้วยประตูไอ้ไม่ใช่ กั้นด้วยตู้นะคะ ตู้โชว์เพื่ออาจจะทำเป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ ที่โอบอกว่ามีประตูเยอะแยะก็คืออาจจะทำแบบเข้าอีกห้องหนึ่งหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ นี่ดูสิ ห้องโถงใหญ่มาก บ้านหลังนี้ไม่มีประวัติเสียนะ เจ้าของอยู่เอง แต่ว่าอยู่ไม่กี่ปีนะคะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยมีบ้านเยอะมากหลายหลัง นี่ พอเราออกจากห้องโถงใหญ่นะคะ เราก็มารับ บรรยากาศรับลมตรงนี้ด้านหลังเป็นสวน สวนเนี่ยมีต้นไม้ทั้งไม้ดอกนะคะ ผลไม้ อันนี้ต้นมะยงชิด มีละมุด มีมะขาม มีอะไรไม่รู้ว่าเยอะไปหมดเลยนี่เห็นไหม เราเดินออกไปทางนี้ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ไป เดี๋ยวจะพาไปชม ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ต้องออกจากห้องโถงใหญ่เหมือนเดิมนะคะ นี่เลย ออกจากห้องโถงใหญ่นะเพื่อจะกลับไปเข้าห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ปื๊ดเนี่ยออกมาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายนะคะนี่ อีกห้องนึงอยู่นี่คือทำแยกๆไว้นะมีลูกหลายคน แบบเผื่ออนาคตแบ่งๆกันก็อยู่ห้องใครห้องมันได้เลยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันแต่อยู่รั้วเดียวกันนะ ห้องนี้มีแอร์ด้วยเป็นห้องนอนนะคะเห็นไหม นี่ ที่นี่เจ้าของชอบไม้นะสังเกตดู อะไรที่เกี่ยวกับไม้เนี่ยเยอะมาก นี่ ตรงนี้นะคะก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง มีแอร์ จากห้องนี้นะคะเราเดินไปห้องครัวคือสำหรับห้องนี้สามารถใช้ครัวได้มีห้องน้ำนะคะ นี่ มีครัวอยู่ตรงนี้ นี่เลยอันนี้คือห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่ จากห้องครัวตรงนี้นะเราสามารถออกไปห้องครัวใหญ่ได้แต่ครัวใหญ่เนี่ยคือเราสามารถเข้าจากด้านนอกได้นะไม่จำเป็นต้องเข้าผ่านบ้าน ตรงนี้ก็มีประตูเพื่อออกไปที่สวนได้อีกนะแต่ว่าเราไม่ออกละ อ่ะโอ้ให้ชม แผนกล้องกลับมาตรงนี้แล้วกันเนาะ มีเคาน์เตอร์ครัวนะคะพื้นปูกระเบื้องทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว 3,500 บาทจะเอาอะไรแค่นี้ก็เยอะละ นี่ อ่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็ ทั่วๆไปนะคะมีอ่างล้างหน้าล้างมือ ฝักบัวอาบน้ำชักโครกห้องครัวก็จะมีซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์นะคะ โอเคจากห้องนี้นะคะโอจะพาเดิน ห้องครัวใหญ่ห้องครัวใหญ่นี้แบบว่า สีสันอลังการมากเลยดูดิ อันนี้เหมือนต่อเติมเพิ่มนะคะ เป็นห้องครัวใหญ่นี่มีประตูที่เราสามารถเดินจากข้างนอกเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องผ่านเข้าห้องนอนนะ ทำไว้อย่างดีเลยดูสิ คือทั้งหมดเนี้ยราคาเดือนละ 3,500 บาท มีโต๊ะทานข้าวโต๊ะไม้ใหญ่ด้วย นี่ อ่ะเดี๋ยวพาออกจากตรงนี้นะคะไปชม สวนเล็กน้อย นี่เลย ซักล้างได้ตรงนี้นะคะมีก๊อกน้ำ มีสวนด้านหลังบ้านมีผลไม้ขนุนตะลิงปิงมะยมมีหมดเลย มะม่วงมะกรูดมะนาวพริกมีทุกอย่างนี่ อันนี้ก็เดินอ้อมได้นะแต่ว่าโอ้ขออ่ะเดินแล้วกันเดินอ่ะ ระบบน้ำทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะพร้อมใช้งานเดือนละ 3,500 บาท อย่าคิดเยอะนะคะสนใจรีบจองโอนเงินมัดจำได้เลย นี่ อ่ะมีระบบแทงน้ำด้วยเห็นไหม ห้องครัวที่เราเข้าไปเมื่อกี้คืออยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม ก็คือสามารถเข้าออกได้ อีกทางหนึ่งนะคะไม่ต้องพึ่งพาจากห้องอื่น นี่ลักษณะก็จะประมาณนี้เลย อ่ะแพนกล้องกลับให้อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่อันนี้จะเป็นโรงจอดรถเนาะที่เราพาชมตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่าง สังเกตจากต้นมอสเห็นไหมเต็มไปหมดเลย ก็คือที่นี่อากาศเย็นมากอากาศหนาวมากนะคะ มันก็เลยจะเป็นความชื้นแบบนี้ นี่เลย อันนี้เราก็กลับมาหน้าบ้านนะคะ เป็นอันว่าพาทุกท่านชม ครบทุกซอกทุกมุมเรียบร้อยแล้วจ้า โดยรวมของบ้านเช่าพร้อมที่ดินที่มีเนื้อที่ 2 ไร่กว่าก็ประมาณนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะเช่า เก็บไว้ทิ้งไว้เอาไว้มาพักผ่อน เวลามานครนายกก็ดีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ